ก๋วยเตี๋ยวไก่มะระ ก๋วยเตี๋ยวไก่ตุ๋นมะระก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำตก ตอนแรกว่าไก่ตุ๋นมะระนี่ ตุ๋นไก่บ่บัดได้แท้มันตุ๋นไก่ใส่มะระเนาะ
ตุ๋นไก่ใส่มะระ
ตุ๋นไก่ใส่มะระ
มันมีร้านหน้าอยู่บ่
เฮ็ดให้รสชาติมันกลมกล่อมไป มาค่ะคุณพี่ คุณพี่สิมากินก๋วยเตี๋ยวมื้อนี้ไปไสมาไสก็บ่เห็นหน้ากันจักเที่ย
โอ้ยอยู่นั่นสัตว์
ปศุสัตว์
เป็นปศุสัตว์เป็นนั่นสัตว์เปลือกสิ่ง
เลี้ยงงัวเลี้ยง
เลี้ยงงัวแน่เลี้ยงหมูโอ้ยหมูบ่มี
ควาย
เลี้ยงงัวเลี้ยงควายเลี้ยงแพะ
เลี้ยงแพะพร้อมบ่
ไก่ปลา
ควายดอนยังอยู่บ่
ควายดอนสองตัว
ควายขาว
ควายขาวสองอุ้ยงามเลยดิมันอันนั้นไป
ว่าสิไปเล่นน้ำอยู่ เดี๋ยวก๋วยเตี๋ยวเปิดร้านเปิดใหม่แต่ว่ากับ มาซิมเที่ยวนึงแล้วล่ะแซ่บ
แซ่บอยู่แม่นบ่
มื้อนี้สิเอิ้นคุณพี่มาซิมนำกัน
ขอบคุณหลายๆ
สิได้ คอมเมนต์ว่าแซ่บหรือบ่แซ่บสั่งเลยค่ะ
อัน นั่นเส้น มีโอ้ยเอาวุ้นเส้นซะ
วุ้นเส้น
วุ้นเส้นซะ
ว่าสิไปเล่นทงหน้าน้ำอยู่
วุ้นเส้นไก่ไปเล่นน้ำแน่โอ้ยแห่งคือฮอดอยู่
จ้า
จังสี่ตำรวจเด่นมื้อนั้นมา
ว่าจังได
อันเอื้อยจันเจ้ามีหยังแน่ว่าซั่นเพิ่นว่าเว้าไปเว้าไปเพิ่นว่า คันถ้ามีนั่น กูหลีมันสิถ่ายไปให้เบิ่งดอกว่าซั่นเพิ่นสิถ่ายไปให้เบิ่งดอกว่าซั่นบาดนี้เบิ่งบาดนี้ยายไล่ก็โทรมาว่า อันพากันเก็บบักแปบอยู่แม่ข่อยเลยโอ้ยซั่นเอื้อยท้องข่อยกินน้ำแน่ข่อยกินน้ำแน่
ซุ่มเฮาลงไว้เนาะ
เออ
ตั้งแต่กี้
บาดนี้ห้องไว้เดี๋ยวนี้ออกจากผักว่าสิเฮ็ดผัก มันบ่ทัน มันได้สรรพสิ่งสัตว์มโนมนาเอียงหลายอันหลายแนวบาดนี้ก็เลยได้ไปนำเขา สามีลูกคันถ้ามันห้อง
ดูคักเด้อค่ะนี่บ่อยู่บ่เซาจักเที่ยพี่น้องเพิ่นจักเป็นจังไดจัง่ดูคัก
มันห้องว่าแม แม่ได้เดี๋ยวนี้
ไผห้อง
อัน แพะ
แพะห้องว่าแบแม่ ก๋วยเตี๋ยวไก่มะระ แซ่บๆ
ก๋วยเตี๋ยวไก่มะระก็ได้มาฮอดบ้านนอกแล้วแต่ตะกี้ได้ไปกินพุ่นไม่เมืองเมืองละเอียดพุ่น
เดี๋ยวนี้อยู่บ้านนอกเฮาก็มีเนาะ
อยู่บ้านนอกก็มี
ในสภาพโควิดกำลังระบาดพี่น้อง กินร้อนๆมันจังบ่แพร่เชื้อ
<laughs>
กินร้อนช้อนกลางล้างมือ อันนี้เป็นพริกเผาค่ะใส่พริกเผารสชาติมันสิดีเลย อันนี้ซอสพริกพี่น้องซอสพริก แล้วก็ น้ำปลา น้ำปลาใส่ไป หาแนวกินก็หายากพี่น้องก็นี่แหละกินส่วนมากก็กินแต่ก๋วยเตี๋ยวนี่แหละค่ะ ประทังชีวิตไปมื้อๆไป เนาะ เป็นจังใดไปซิมมันกันนะคะ เอาปรุงแม่คุณพี่ของคุณพี่นี่ก็ไก่คือกันบ่
ไก่ โอ้ว่าซั่นครูบาหลีอั่น ให้นายกออกเฮือนแล้วว่าซั่น
เพิ่นไปเล่นน้ำอยู่
เออ ดีใจนำ
แซ่บเด้อค่ะแซ่บมื้อนี้รสเข้มข้นน้ำคือข้นแห้งแท้ยายมื้อนี้ยาย มันใกล้สิเบิดพี่น้อง ตอนนี้ก็เวลาบ่ายๆแล้ว มันบ่ายมันสิเบิดแล้ว ก็สิข้นๆแบบน้ำข้นๆเลยค่ะ มีผักกินกับพี่น้อง
พากินกับนี่คันแม่นอัน มีกะปิพริกเผา
แม่น นี่เด็กนี่เด็กพริกเผานี่ จ้า
บ่แม่นพริกนั่นแหมพริกอันพริกย่าง
โอ้พ ริกทอดพริกขั่วเนาะ
บ่พริกสดย่างอะแหม
จ้ะ มาพี่น้องกินแบบ ลงมือค่ะปรุงเรียบร้อยแล้ว
พุดตามนี่พุดเนาะ ไปกินตำบักหุ่ง
แซ่บอ่ะ เส้นเหนียวนุ่ม รสชาติกลมกล่อม ก๋วยเตี๋ยวไก่ตุ๋นมะระค่ะ ตุ๋นใส่มะระพี่น้อง ไก่ตุ๋นใส่มะระ เฮ็ดให้รสชาติของน้ำมันนี่เข้มข้น แซ่บค่ะแซ่บรับรองความแซ่บเลยค่ะ ติดใจต้องมากินเป็นประจำเลย มาค่ะมา ก๋วยเตี๋ยวไก่มะระแซ่บๆ ห่อพร้อมพี่น้องมันแซ่บ ต้องกินทั้งห่อ
กินอยู่พี่คิดฮอดว่าผู้อยู่พุ่นติ
อ๋อจ้ะ โอ้แต่ว่า มันหลายคนเนาะ แซ่บแซ่บพี่น้องแซ่บ ข้าวสวยเยอะ นะสวยเยอะแบบ ถ้วย30ถ้วย30 บาทพี่น้องได้หลายหลายไหม ถ้วยละ30 บาท กินอิ่มกินก็บ่เบิดค่ะ มันหลาย แต่คุณพี่แซ่บบ่ค่ะ
แซ่บค่ะแซ่บเนี่ยตอนเอ้ยนี่บักใหญ่เลยนี่
รสชาติเป็นไดเส้นเป็นได
คำบักใหญ่ อร่อย
เส้นนุ่มเหนียวดีเนาะ
อืม
อันนี้เป็นเส้นร่อนบ้านเฮาเอิ้นเส้นร่อนเนาะ
อืม
คันภาษากลางก็สิเอิ้นว่าวุ้นเส้น
อืม
วุ้นเส้น แต่ว่าคันบ้านเฮาเอิ้นเส้นร่อน
อืม
ภาษาอีสานเฮา
ตะกี้แกงร่อน
แซ่บเนาะ
อืม
โดนๆจังมาพ้อกันพี่น้องเอ
อืม้
ย บ่ค่อยเห็นกัน
คันไปยามโรงเรียนว่าผู้ปกครองติ
จ้า
<laughs> ไปเล่นพุ่นเดี๋ยว โอ้ยอีหลีเด้
เดี๋ยวนี้บ้านว่างอยู่
อืมอืม
ค่าเด็กน้อยอยู่
อืม
เดี๋ยว
โอ้ย
จักหน่อยนี่
อืมไป
เรียบร้อย
อันเลี้ยวอัน
เกษียณเรียบร้อยก็สิไปพี่ละอยู่นำคุณพี่นี่ละ
คันถานี่มันบ่นั่นเด้คันคนละรุ่นน่ะมันเว้ากันบ่เข้าใจหมู่เฮาจังเว้าเข้าใจกันดีอีหลี
แม่น
อันหาลางเทื่อก็นั่นไปก็คิดฮอดเด้
จ้ะ อยู่มานำกันแต่น้องคู่บ้านดงคู่พันได้แตกมาเนาะ
อืม
สมัยโบราณโบราณเฮาพี่น้องเอ
อืม้
ย คิดฮอดความเก่าความหลัง
อืม คันเว้าให้ลูกหลานฟังซุมื้อเขาว่า ยึดติดอิหยังก็ยึดติดอันอดีต
อืม
หมู่เฮาเพิ่นเว้าเรื่องอดีตพ่อแม่เฮาเว้าให้ฟังเฮาเพิ่นม่วนเด้บัด เฮาฟังไปเฮาก็อยากไป
แสดงว่าเขาบ่เข้าใจ
อืม
เขาบ่เข้าใจเฮาที่จริงแล้วผู้เฒ่านี่
อืม
เขาก็ต้องเว้าความเก่าความหลังเนาะมันเป็นเรื่องธรรมชาติ
ที่จริงหมู่เฮาได้ความรู้จากผู้เฒ่าเด้ที่โบราณโบราณมาจังว่าประวัติอิหยังมานี่รู้จักนำผู้เฒ่าเด้ซุมื้อสิมาว่าอันนั้นอันนี้เจ้าของไปเรียนเองนั่นเรียนก็เรียนจากผู้เฒ่าล่ะครูก็ครูผู้เฒ่าล่ะ
จ้ะ
มันหั้งเว้าซื่อๆนี่ล่ะคันให้เอื้อยเถียงติ
<laughs>
เบิดมื้อก็ได้ เถียงเอาจนอยู่เด้รุ่นนั้นด็อกเตอร์นั่น ช่วงทำงานนั่น ด็อกเตอร์มาพักนำนี่
30 บาทได้หลายครับพี่น้อง
เทื่อละ4-5คน เอิ้นเขาไอ้นี่ไอ้นี่เซย ตั้งแต่เขาเป็นด็อกเตอร์ล่ะ
อดีตเพิ่นนี่เป็นคุณนายป่าไม้เด้พี่น้อง
อืม
บ่ธรรมดาเด้ แต่สมัยบ้านเกษียณ
อยู่บ้านนอกก็ได้เป็นคุณนายป่าไม้
จ้ะ
บ้านนอกบ้านนอก
แต่บ้านได้เกษียณเนี่ยอยู่แต่ในเมืองในนาเนาะ
อืม
เฮาแต่สิ
เป็นลูกไผ่อันผู้ว่าเพิ่นเด้
บ่เป็นธรรมดาเด้พี่น้องแต่ว่าทุกมื้อนี่
อืม ลูกไผ่หลานไผ่ผู้ว่า
บ่ขึ้นจากทงจากท่าจักเที่ยทุกมื้อนี่
เดี๋ยวสิถ่ายแพะไปเบิ่งดอก
เฮ็ดไร่เฮ็ดนา จ้ะเดี๋ยวสิ
แพะแกะงัวควาย
มีจักโตแพง
แพะ13
เป็นคือเรื่องหลายแท้
งัว4ควาย8
ที่ดินหลายปานใด
ตั้งคุณ50อยู่หม้องหั้นหม้องนี้แน่
รวมแล้ว
จักบ่รวม
รวมแล้วประมาณ100กว่าไร่บ่
เลาะนั่นล่ะ
เพิ่นมีที่ดินเป็นร้อยกว่าไร่พุ่นเด้พี่น้อง
อยู่อำเภอน้ำโสมนั่น 200 กว่าไร่
เศรษฐีย่อมๆ หมดเด้นี่ บ่ธรรมดาเด้ เศรษฐีที่ดินหมดเด้นี่
อย่าอยากอันนั้นเถาะ อย่าว่าพระมาบิณฑบาตว่า เอา จะแม่นอันนั้นเนาะ บ่อยู่บ่เซา นี่ล่ะหลวงตาว่าซั่น นี่ล่ะคนรวยว่าซั่น
หลายๆ เลยบ่ได้อยู่เนาะ
นี่ล่ะคนรวยว่าซั่น เขาขึ้นไปขึ้นมาแต่เขาถืกลอตเตอรี่ เขาก็ซื้อที่ซื้อทางดอกเว้ย เพิ่นว่า ก็สิพออยู่เฮ็ด
เจ้าของมีอยู่แล้วเตี้ย
เขามีอยู่แล้วเฮ็ดไป
เอา กินก่อนพี่น้อง กินก๋วยเตี๋ยวจักบาทก่อนค่ะ มา มา มากินนำกันพี่น้อง